สวัสดีครับ needThai Forex นะครับ บางคนถามผมว่า ทำไมบางคนเทรดได้ทั้งที่ RA 80เนี่ยมันไม่ตรงกับ RA 3 RA 8เนอะ คือว่าเราสามารถเทรด คือพวกนั้นเนี่ยเทรดกับผมมาสักพักหนึ่งแล้วนานแล้ว เป็นปีแล้วพวกนั้นมันเก่งแล้วนะครับ คือมันเข้าใจกราฟมันสามารถทำ พลิกแพลงได้ทุกอย่างเนาะ เพราะฉะนั้นที่เราจะทำ ที่จะสอนก็คือว่าที่เราควรทำความเข้าใจคือว่า เราสามารถเทรด time frame ไหนก็ได้ fix แค่ time frame เดียว เช่นจะเทรดแค่ใน RA 3ก็ได้ แค่ใน RA 8ก็ได้เหมือนที่เคยสอนไว้เนาะแต่ให้คำนึงไว้ว่าถ้าเราเทรดตรงกันข้ามกับ ทิศทางตรงข้ามกับ RA 80เนี่ยมันมีความเสี่ยงอยู่ค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะครับผม นะครับ ส่วนเรื่องตั้ง stop loss เนี่ยบางทีอาจจะไม่ต้องตั้งก็ได้ รักษา margin level เอา ถ้าไม่ตั้ง stop loss แนะนำให้รักษา margin level ให้สูงกว่า 2,000%ขึ้นไปเนาะ ถ้า 2,000%แล้วไม่ต้องเปิดออเดอร์ใดทั้งสิ้นนะครับ ก็คือลองฝึกดูนะครับ ลอง fix time frame แค่บางคนเนี่ยใช้แค่ RA 8อย่างเดียวเนาะไม่ได้ดู 80 ไม่ได้ดู 3 ไม่ดู 8 แต่ให้คำนึงไว้ว่า RA 80 มันไปที่ทางไหนด้วยนะครับ เพราะว่า ถ้าเทรดตรงข้ามที่ทาง RA 80 เนี่ย โอกาสที่จะโดนลากมันมีสูง โอกาสที่จะเสียล้างพอร์ตได้มันมีนะครับ เพราะนั้นมันมีความเสี่ยงอยู่ แต่สามารถทำได้ไหม มันก็ทำได้นะครับ สามารถทำกำไรได้นะครับ แนะนำใน RA 8 อย่างเดียวหรือ RA 3 อย่างเดียวก็ได้นะครับผม นะครับ มันสามารถทำได้เนาะแบบนี้เนาะเข้า buy ได้เลย เนี่ยผมกดทีละหลายไม้ เพราะว่าจังหวะมันเข้าได้เนาะ แบบนี้นะ ครับ แล้วมันอยู่ห่างจากเส้นสีฟ้าเกิน 5 ช่องนะครับผม ก็ตามนี้เนาะลองไปฝึกดูนะครับว่าเราเทรดแบบ Fixed TimeFrame นี้โอเคไหมอะไรยังไงไหมนะครับ รักษา margin level เอานะครับ ก็อย่าลืมว่า quick trade ก็สามารถตั้งตามนี้ได้เนาะเราก็สามารถกด buy sell ได้เลยก็คอยดูล็อตดีๆนะครับ แนะนำ 0.1 ถึง 0.05 หลอด 0.02 หลอด 02 หลอด 0.03 หลอดอะไรก็ว่าไปนะครับผม นะครับ โอเคนะเราไปฝึกดูนะครับ โอเค ฝึกแบบ Fixed TimeFrame ดูนะครับ คือเทรดลองเทรดแค่ time frame เดียวดูนะครับ ลองฝึกแบบไม่ตั้ง stop loss ดู ลองฝึกหลาย ๆ รูปแบบนะครับ ว่าเราถนัดแบบไหนนะครับ แต่ก็อย่าลืมว่าควรคำนึงถึงว่า RA 80 มันไปทางไหนด้วยนะครับ อย่าลืมว่ามันมีความเสี่ยงตรงนี้ ถ้าเราเทรดตรงข้ามทิศทางกับ RA 80 มันมีความเสี่ยงนะครับ โอเคนะครับ อาจจะเข้าใจได้นะครับ ขอบคุณครับ